ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาไขคำตอบ เรื่องเส้นผมนางไม้นะครับผม เนี่ยครับเขาจะอยู่อย่างนี้มองไม่เห็นนะครับ ถ้าอย่างนี้มองไม่เห็นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ นี่ครับ นี่คือเส้นผมนางไม้หรือว่าเครือสาวหลงนะครับหรือว่าว่านสาวหลงนะครับ จะเป็นคนละชนิดกับเถาวัลย์หลงนะครับ บางคนบอก ไม่ใช่อย่างนี้นะเขาเรียกเหมือนกันนะครับแต่เป็นคนละชนิดกันนะครับผม นี่ครับ นี่แบบนี้มองไม่เห็นนะ มองยากนะครับเพราะเป็นสีดำนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า เขาออกมาจาก ต้นไม้กิ่งไม้จริงหรือเปล่านะครับ ตรงนี้น่าจะเห็นชัดนะครับ นี่ครับผม เนี่ยออกมาจากกิ่งไม้เลยนะครับผม นี่ครับเส้นนะครับเหมือนเส้นผมเลยนะครับผม นี่ฮะ เส้นนี้ก็ยาวอยู่นะฮะ ตรงนี้มี จุกหนึ่งครับผม ก็หลายคน ถามผมว่ามันเป็นอะไรนะฮะเป็นพืชนะครับผมเป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับ เป็นพืชพิงอาศัยนะครับผมที่มี ลักษณะคล้ายๆกาฝากนะครับเขาจะ อาศัยธาตุอาหารจากต้นไม้ที่เกาะนะครับคล้ายๆกับกาฝากนะครับผม นี่ครับ บางคนก็เรียก ว่านสาวหลงนะครับหรือว่าเครือเขาหลงนะครับ มาให้ดูครับไขคำตอบกันครับผม เดี๋ยวมองไม่เห็นนะมองไม่เห็นนะครับ ต้องทำอย่างนี้นะมองเห็นนะผม ก็หลายคนบอกว่าเก็บยังไงนะครับ ที่เก็บมาเยอะๆผมก็เก็บดึงเอาทีละเส้นทีละเส้นแบบนี้นะครับผม นี่ครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ดึงเอาเลยนะ ถ้าอยู่อย่างนี้ผมจะ เอาไปทั้งกิ่งนะครับผมเอาไปทั้งกิ่งนะครับ เอาไปทำเครื่องรางนะครับผม นี่ครับตรงนี้เยอะนะครับ แต่ เนี่ยครับมองไม่ค่อยเห็นนะ มองยากมากนะครับผมต้องเอามือ นี่ครับ ทำอย่างนี้นะครับถึงจะเห็นนะดูครับผม ก็เยอะอยู่นะ นี่ครับผม นี่ เยอะอยู่นะครับผม เดี๋ยวไม่เห็นเลยนะ เดี๋ยวดึงเอานะครับผมเดี๋ยวดึงเอานะตรงนี้เดี๋ยวตัดนะครับนี่ครับ จะงอกออกมานะครับเดี๋ยวตัดเอานะครับผม อ่ะนี่ครับ นี่คือผมเก็บลงมาทั้งกิ่งนะครับ ดูครับผม เนี่ย เขาจะงอกออกมาจากกิ่งไม้เลยนะครับ หลายคนอยากได้แบบนี้นะเดี๋ยวผมจะพยายาม หาแบบนี้นะครับผม หลายคนก็ สั่งผมมานะครับ ว่าอยากได้แบบนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวรอสักพักนะครับ เพราะว่ามันแบบนี้มันค่อนข้างจะ หายากอยู่นะครับ สวยๆแบบนี้นะฮะ ส่วนมากก็จะอยู่กับกิ่งใหญ่ๆ ที่มันเก็บมาทั้งกิ่งไม่ได้นะครับเจอเล็กๆแบบนี้ผมก็จะเอามาทั้งกิ่งเลยนะครับผม ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าเป็นความเชื่อนะครับ ใครไม่เชื่อก็ ไม่เป็นไรนะครับผม ใครไม่เชื่อก็เลื่อนผ่านได้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ